ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ศรีสะเกษเป็นข้าวที่ได้รับการจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยและสหภาพยุโรปนี่คือส่วนหนึ่งในการยืนยันว่าข้าวหอมมะลิในพื้นที่เพาะปลูกของเขตทุ่งกุลาร้องไห้อำเภอศิลาราชและอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนี้เปี่ยมไปด้วยคุณภาพและมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเฉพาะตัวเป็นที่ชื่นชอบของกลุ่มผู้บริโภคเป็นอย่างมาก ข้าวหอมมะลิที่ปลูกในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ซึ่งมีสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นดินที่มีความเค็มน้ำน้อยด้วยเหตุนี้จึงทำให้ข้าวหอมมะลิมีความหอมมากกว่าปกติเพราะความแห้งแล้งของพื้นที่และสภาพอากาศธาตุอาหารในดินส่งผลให้ข้าวเกิดความเครียดจึงหลั่งสารหอมออกมาทำให้มีความหอมมากกว่าข้าวหอมมะลิที่ปลูกในพื้นที่อื่นและด้วยความหอมและความเหนียวนุ่มจึงเป็นที่ติดอกติดใจผู้บริโภคอย่างมากในเรื่องประโยชน์สรรพคุณคุณค่าทางโภชนาการเปลี่ยนไปด้วยวิตามินแร่ธาตุสำคัญช่วยลดระดับไขมันคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดสร้างเม็ดโลหิตป้องกันโรคโลหิตจาง ส่วนการแปรรูปแป้งข้าวหอมมะลิผ่านกระบวนการโม่ที่สะอาดถูกสุขลักษณะมีมาตรฐานจนได้เนื้อแป้งที่เนียนละเอียดมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เมื่อนำมาเป็นส่วนประกอบของขนมจึงให้เนื้อสัมผัสเนียนนุ่มพร้อมกลิ่นหอมที่น่ารับประทานมีคุณค่าทางโภชนาการปราศจากกลูเตน สำหรับข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ศรีสะเกษที่มีเอกลักษณ์เฉพาะด้วยภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมายาวนานทั้งความหอมความเหนียวนุ่มให้โภชนาการทางอาหารสูงจึงเป็นที่ยอมรับในวงการเชฟมืออาชีพเพราะทุกเมนูอาหารในงานการจัดเลี้ยงในภัตตาคารชั้นนำในห้องอาหารในโรงแรมชั้นนำหลายๆแห่งในปัจจุบันเชฟต่างเลือกใช้ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ศรีสะเกษเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารแล้ววันนี้การันตีคุณภาพของข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ศรีสะเกษโดยเชฟก๊อต ภานุพันธ์เชฟผู้ท้าชิงจากเชฟกระทะเหล็กไทยแลนด์
เมนูต่อไปนะครับจะเป็นเมนูจากข้าวหอมมะลิของศรีสะเกษนะครับซึ่งบอกว่าความพิเศษนะครับก็คือเป็นข้าวหอม จี ไอ นะครับแล้วก็มีความหอมมากขณะยังไม่ได้หุงนะครับซึ่งตัวนี้ก็อย่างบอกเราก็ใช้วัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นอย่างเช่นหอมแดงนะครับกระเทียมนะครับแล้วก็พริกของศรีสะเกษเหมือนกันกับเมนูข้าวพองนะธัญพืชนะครับ กับตัวคาราเมลสมุนไพรไทยนะครับ